รู้หรือไม่วันนี้นะครับ เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของโรคซึมเศร้าครับ และโรคซึมเศร้าเนี่ยครับเป็นโรคที่ต้องบอกว่ามันน่ากลัวนะ เพราะว่ามันเป็นโรคเงียบครับที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวเลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็น หรือบางคนก็ไม่รู้ว่าคนรอบข้างเราเนี่ยกำลังเป็นอยู่ แล้วเราก็ปล่อยครับจนจนมันเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น ซึ่งเราก็ไม่คาดคิดคาดฝัน แล้วเราก็ต้องมานั่งเสียใจกันภายหลังนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก่อนจะปล่อยให้เกิดโรคซึมเศร้านะฮะในตัวเองหรือว่าในคนรอบข้างเราเนี่ยเราต้องช่วยกันนะฮะวิเคราะห์แล้วก็ดูครับว่าเฮ้ยอาการแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า ฉะนั้นวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึง เก้า คำถามครับที่จะเช็คว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าหรือไม่ผมว่าหลายคนไม่รู้นะครับก่อนอื่นเลยนะฮะอาการของโรคซึมเศร้าเนี่ยนะครับก็จะมีอาการทั้งเศร้าท้อแท้ซึมนะฮะเบื่อกับสิ่งที่ทำอยู่เบื่ออาหารนอนไม่หลับครับ กระวนกระวายหรือบางคนเนี่ยนะอาจจะนอนมากเกินไปด้วยซ้ำไม่มีสมาธิใจลอยตัดสินใจไม่ได้ครับอ่อนเพลียไร้เรี่ยวแรงหรือบางคนก็อาจจะเออเลิร์เป็นบางครั้งนะครับแล้วก็ตำหนิตัวเองครับรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไร้คุณค่าครับหรือถึงขั้นว่าอยากตายนั่นเองสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองมีอาการแบบนี้นะหรือว่าเห็นคนรอบข้างเราครับคนที่เรารักครับมีอาการแบบนี้นะฮะควรไปพบแพทย์โดยด่วนนะครับอยากพบแพทย์อยากปรึกษาแพทย์เนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าไปโรงพยาบาลเอกชนนะก็อาจจะเสียค่าใช้จ่ายประมาณ สี่พัน ห้าพัน หรือมากกว่านั้นนะครับแล้วแต่คุณภาพของโรงพยาบาลด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลของรัฐบาลก็น่าจะเสียอยู่หลักร้อยครับหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย แล้วแต่ที่เหมือนกันนะครับอันนี้ต้องลองไปเช็คกันดูนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่อยากเสียเงินในครั้งแรกครับในตอนแรกนะคุณสามารถวิเคราะห์ตามคำถามที่ผมจะให้ต่อไปนี้เลยฮะแต่คุณเนี่ยน่าจะต้องบวกเลขเป็นก่อนนะครับโดยผมนะฮะจะมีคำถามทั้งหมดเก้าคำถามครับผมแต่ละข้อจะมีคะแนนให้อยู่เมื่อผมถามและคุณตอบตามไปนะฮะก็จดลงในกระดาษนะครับแล้วก็บวกตามไปเรื่อยๆนะครับเกณฑ์การให้คะแนนมีดังนี้ครับถ้าศูนย์เนี่ยคือไม่มีเลย ถ้าหนึ่ง เป็นบางวัน สอง เป็นบ่อยและสามเป็นทุกวันครับย้ำนะครับศูนย์คือไม่มีอาการแบบนี้เลย หนึ่งครับเป็นบางวันสองเป็นบ่อยและสามเป็นทุกวันครับผม เรามาเริ่มกันเลยครับพร้อมใช่ไหมครับข้อที่หนึ่งครับคุณกำลังเบื่อไม่สนใจหรือว่าอยากจะทำอะไรเลยใช่ไหม ลองตอบดูนะครับศูนย์ หนึ่ง สองหรือสามครับ สองครับ คุณไม่สบายใจซึมเศร้าท้อแท้สิ้นหวังใช่ไหม สามครับ คุณหลับมากไปหลับหลับตื่นตื่นฝันสะดุ้งตื่นบ่อยใช่ไหม ข้อที่สี่ครับคุณเหนื่อยง่ายหรือว่าไม่ค่อยมีแรงใช่ไหมข้อห้าครับคุณเบื่ออาหารหรือว่าทานเยอะเกินไปใช่ไหม เรามาถึงข้อห้ากันแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับคะแนนของคุณอยู่ที่เท่าไหร่แล้วครับจดไว้ให้ดีนะครับ ข้อที่หก คุณรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง คิดว่าตัวเองล้มเหลว หรือทำให้ตัวเองและครอบครัวผิดหวังใช่ไหม ข้อที่เจ็ดครับ คุณสมาธิไม่ดีเวลาทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ดูโทรทัศน์ ฟังวิทยุ หรือว่าทำงานที่ต้องใช้ความตั้งใจใช่ไหม ข้อที่แปดครับ คุณพูดช้า ทำอะไรช้าลง จนคนอื่นสังเกตเห็นได้ หรือว่ากระสับกระส่ายไม่สามารถอยู่นิ่งได้เหมือนที่เคยเป็นใช่ไหม และข้อสุดท้ายครับ คุณมีความคิดอยากทำร้ายตัวเอง หรือคิดว่าถ้าตายไปก็คงจะดีใช่ไหม ทั้งเก้าข้อครับ คือคำถามที่ผมไม่ได้อยากให้คุณให้คะแนนตัวเองเยอะเลยนะครับ ลองบวกคะแนนดูครับว่าคุณได้คะแนนรวมเท่าไหร่ครับ และนี่คือผลของคะแนนครับ ห้าถึงแปด คะแนน แปลว่าคุณเนี่ยมีความผิดปกติครับ แต่ว่ายังไม่มีสภาวะโรคซึมเศร้า คุณสามารถดูแลตัวเองได้ด้วยการพักผ่อน ออกกำลังกาย ผ่อนคลาย แล้วก็หาที่ปรึกษาครับผม เก้าถึงสิบสี่ คะแนน คุณมีภาวะซึมเศร้าเล็กน้อย คุณควรไปพบแพทย์นะครับ สิบห้าถึงสิบเก้า คะแนน คุณมีภาวะซึมเศร้าปานกลาง คุณควรไปพบแพทย์ครับ และสุดท้ายครับ ถ้าคุณได้ ยี่สิบ คะแนนขึ้นไปนะครับ แปลว่าคุณมีภาวะซึมเศร้ารุนแรงครับผม รีบไปพบแพทย์โดยด่วนครับ หรือหากว่าคุณเนี่ยต้องการข้อมูลเพิ่มเติม อยากปรึกษาเพิ่มเติม คุณสามารถโทรไปที่สายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม นะครับ หรือว่าพบแพทย์จะเป็นอะไรที่ดีที่สุดเลยครับผม แต่อย่าลืมฮะ ปรึกษากับคนที่คุณรักนะครับ แล้วอย่าคิดว่าตัวเราเนี่ยไม่มีค่านะครับ ไปพบแพทย์ ไปหาคนที่คุณจะสามารถพูดคุยได้ ระบายได้นะครับ ยังไงดูแลแล้วก็รักตัวเองให้มากนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยรู้หรือไม่นะครับ ก็นำคำถามที่น่าสนใจเรื่องของโรคซึมเศร้าเนี่ยมานำเสนอนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อให้เพื่อนๆด้วยครับ ผมหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะฮะ ที่จะสามารถนำมาวิเคราะห์ตัวเองและคนรอบข้างได้ด้วยนะครับ คุณสามารถกด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งครับ ติดตามช่อง zacknowbody ได้เลยครับ รวมถึงรายการรู้หรือไม่ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะมีคำถามดีๆ ความรู้ดีๆ มานำเสนอกันอีกบ่อยๆ อย่างแน่นอนครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ